หญ้าขึ้นรก รกมากเลยอะ โอ้ยเดิน แล้วทางมันก็ขรุขระด้วย ทางมันไม่เรียบ มันก็เลยเดินยาก ถูกหรือเปล่าเนาะ วันหนึ่งเอามาข้าวมาให้ครั้งหนึ่ง ไม่รู้หิวแย่แล้วมั้ง <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงร้องเลย ร้องเลย โอ้ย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 หมดเลยลูก อาจ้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 า อาจ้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 า ไปเดินก่อน แม่เดินก่อนอุ้ย ไปแม่หนักลูกไป ไป โอ้ยดีใจดีใจ อย่ากัดแม่สิแม่จะเดินได้ไงโอ้ยเจ็บ โอ้ยเดินไม่ได้ <coughs> ไป แม่เดินไม่ได้เดินไปหนูเดินไปลูก ไป อึ๊บ กัดกางเกงขาดแล้ว โอ้ยเหนื่อย ขึ้นเนินไม่ไหว หนักหนักน้ำนี่เนี่ยดูที่เนี่ย มา อึ๊บ โอ้ ขาดแล้วกางเกงขาดแล้ว เหนื่อย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วยายอะ โอ้อาหารหมดเกลี้ยงเดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ โอ้หิวเหรอ หิว ใจเย็นใครใจเย็น เดี๋ยวแม่เอาให้ เฮ้ยเหนื่อย ยายเหนื่อย เดี๋ยวกินน้ำก่อน น้ำอยู่ข้างล่าง ใช้น้ำเก่งจริงๆเลยนะตัวนิดเดียว หิ้วมาให้ทุกวันเลยเนี่ย ใช้น้ำเก่งๆ อย่ากัดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวแม่ไม่มี เดี๋ยวแม่ไม่มีหิ้วมา เฮ้ย ร้อน หนูอยู่ตัวเดียวเหรอลูก พ่อกับแม่ไปไหนเนี่ย พ่อกับแม่ไปเที่ยวไหนแล้วเนี่ย